เลิศแต่บุกี้
จุ๊บจิ จุ๊บมาม่าชิ
วง
จุ๊บ
บุกี้คือเลิศแต่เห็น
<laughs> แล้วแต่จุ๊บชิรักมาม่าไหม
ไม่ใช่อยู่ที่การแต่งตัวที่เขาบอก
รักมาม่าไหมคะ รักมาม่าไหมคะ
จุง
อืมอ่ะรักมาม่าไหมคะ
จุน
เรามาความสามารถเนาะนาง
อืม อืมรักไหมคะ รักมาม่าไหมคะ
ตัก
รักมาไหมคะ เอารักปุ๊บปุ๊บเลยเหรอคะเอาจุ๊บมาม่าสิ จุ๊บอีกหน่อยจุ๊บผักเลย
กินต้นแตก
เอาจุ๊บผักเนี่ย
ขี้ขี้แตก
ที่แต่ปุ๊บปุ๊บเลยเหรอ ฮะ มาจุ๊บกันอีกเร็ว มาจุ๊บอีกเร็ว มาจุ๊บผักก่อน
เป็นเป็นบ
จุ๊บผักอื
น
ม อืมอร่อยมากๆเลย จุ๊บผักอ่ะ หอมไหม หอมไหม อร่อยมากเลย ป้อนอ่ะ <laughs> อร่อยไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมรักหมาไหมคะ รักหมาไหมคะ นี่นะคะ
อืม
<laughs>